ผมขอคิวสุดท้ายได้ไหมอะทันปะวะ ไม่ทันแน่นอนทุกคน เฮ้ย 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 อื้อหือโชว์ช่ำเป็นไงล่ะ สวัสดีครับพวกผม MAXGAMING นะ วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Blitz Brigade อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมจะลองกลับมาเล่นดูนะฮะว่าตอนเนี้ยยังมีคนเล่นอยู่ไหมและ โอ้โหโฆษณาขึ้น และผมจะสามารถเอาชนะได้ด้วยปืนที่ผมที่มันกากๆอยู่นี่หรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เติมเกมนี้นะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วแหละว่าเติมไปยังไงก็ไม่คุ้มนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือผมไม่เคยเติมเกมอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งผมจะเอาปืนไฟนี่แหละไปลองในด่านที่มีคนเล่นอยู่นะ ซึ่งผมอยากรู้ว่าตอนเนี้ยเราจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่นะ ไปติดตามชมกันเลยครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ผมเจอ ด่านว่างแล้วทุกคน ผมจะลองเข้าไปชิงนะฮะ ผมจะลองเข้าไป last shot นะครับ ชิงช็อตให้ดูนะ ผมจะโชว์ช่ำให้ดูนะว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมไม่สามารถเอาชนะไอ้คนพวกนี้ได้หรือเปล่านะ ไม่รู้เขาเติมหรือว่าเขาโกงหรือเขาแฮกนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะโดนอะไรเข้าก็ไม่รู้ทุกคน ผมค่อนข้างกลัวทุกคน ผมก็เลยดื้อๆๆๆนะครับทุกคน ผม <laughs> มันคืออะไรวะดื้อๆๆๆเนี่ย ผมก็เลยพยายามที่จะหลบหลีกนะฮะ หลบหลีกนะฮะ โอ้โห มันค่อนข้างแรงว่ะทุกคน ได้ไหมได้ไหมได้ไหมตายไหมตายไหมเฮ้ยตายว่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยหมอมา โอ้โห โคตรเจ็บใจหมอเลยทุกคน ผมว่าผมบอกไปแล้วนะ เกมเนี้ยผมไม่เคยหัวร้อนกับมันเลยนะตอนเนี้ย แล้วผมก็ไม่เคยหัวร้อนกับมันตั้งแต่แรกกันด้วยนะทุกคน ผมบอกเลยนะ อย่าอย่าหัวร้อนกับเกมนะทุกคน มันเป็นเกมที่เก่าแล้วก็ไม่สมดุลนะฮะทุกคน ผมกล้าพูดเลยนะ ไม่ได้อยากให้ใครมองไม่ดีหรอก แต่แค่อยากให้ทุกคนมองว่าเกมมันไม่ค่อยสมดุลนะครับทุกคน ฉะนั้นเราเล่นเราต้องใจเย็นๆนะทุกคน มี Demolisher อยู่ข้างบนว่ะ เฮ้ยมันมันหนาจังวะทุกคน เฮ้ยโคตรหนาทุกคน ผมลองเล่นอันนี้บ้างดีกว่า เอา Gatling มายิงอ่ะ เฮ้ยน่าจะคุ้มนะผมว่า เดี๋ยวลองดูบ้างลองดูบ้าง เห็นแม่งเล่นโหดนะ มันเป็นที่หมวกทุกคน ใช่ บางทีมันอาจจะไม่ได้สมดุลปกติหรอก มันอาจจะเป็นที่หมวกอะเวลาเขาใส่หมวกอะไรเงี้ย มันจะค่อนข้างไอ้นี่นะทุกคน โอ้โห ไม่หมอก็ Demolisher เนี่ยผมบอกเลยมีอยู่สองตัวที่แม่งแบบโหดๆนะ แต่แม่งเป็นบั๊กนะทุกคนดูดิ ตัวมันยังขึ้น spawn อยู่เลยทุกคน อันเนี้ยผมหาทางบั๊กไม่เป็นเหมือนกันนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าต้องบั๊กยังไงนะ ไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือมันเป็นแฮกหรือมันโปรหรือมันอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ที่รู้คือผมไม่สามารถทำแบบมันได้นะทุกคน ผมพยายามหลายรอบแล้ว โอ้โห เฮ้ยแต่มันรัวจริงนะปืนเมื่อกี้ ปืนผมอะโอ้โห แม่งเล่นสกูกระตุกชิบหายเลยนะ เฮ้ย you are being moved due to auto balance เหรอ เอ้า เอ้า ชิบหาย เกิดมาตาย เกิดมาทำไมวะเนี่ย โอ้โห แล้วกูยึดธงให้กับฝั่งนั้นมากมายทุกคน กลายเป็นว่าตอนนี้ ธงกูโดนยึดคืนนะ เอ้า ชนะเฉย ใช่ที่สองมาวะ ที่สองวะโอ้โหที่โหลเลยชิบหายหนึ่งห้าทุกคน มาเดี๋ยวเอาใหม่ทุกคนรอบนี้นะผมมาโชว์ช่ำให้ดูนะผมจะไม่เล่นแบบยิงใครนะทุกคนผมจะยิงแต่ต่อเมื่อผมเจอนะทุกคนวันนี้ผมจะเล่นแบบยึดธงฮะเราจะชนะด้วยธงนะทุกคนผมจะลองดูว่าผมจะสามารถเอาชนะมันได้หรือเปล่าทุกคน เป็นอะไรที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยจากไหนวะจากไหนวะ อุ้ยเอ้าตาย แรกๆผมก็สงสัยหลังๆสงสัยก็อีก มันโกงหรือมันไม่สมดุลวะผมเริ่มงงแล้วตอนเนี้ย ยึดธงก่อนนะทุกคนตอนนี้ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ยึดธงเร็วมากนะ แต่ยึดเร็วผมก็ตายเร็วเหมือนกันนะทุกคนผมบอกเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยใครวะ ใครวิ่งข้ามหัวกูไป ใครวะอ๋อพวกเดียวกันตกใจ นึกว่าคนละพวกนะทุกคน ก็ดีนะทุกคนชนะด้วยธงได้นะทุกคน ผมว่านะผมว่านะ น่าจะชนะด้วยธงได้แหละ โหโหมันยิงโคตรเดือดเลยทุกคนฝั่งเนี้ย โอ้โห ชิบหายกูไม่กล้าเข้าเลยอะ ช่วยยึดช่วยยึดช่วยยึด อุ้ย แรงจริงๆนะครับ โอ้โห แม่งเอาแม่งเอาแท้งอะแม่งเอาตัวแท้งอะมาติด jetpack นะ เอ้าได้คิวไปดิอะ โชว์เท่หน่อยโชว์เทพหน่อยนานๆจะได้โชว์ทีอะทุกคน เฮ้ยทุกคนผมติดอะไรวะผมติดอะไรวะทุกคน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 ผมโดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิงทุกคนทุกคนทุกคน ผมโดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิงโคตรเจ็บเลยโคตรเจ็บเลยทุกคนโคตรเจ็บเลยโคตรเจ็บเลย เอาอีกแล้วเหรอ ผมไปใกล้มันไม่ได้นะทุกคน เฮ้ยโอ้โห เพื่อนผมตายแล้วทุกคน เราต้องหลบแล้วทุกคน เราเปลี่ยนกระสุนยังวะเปลี่ยนแล้วก็ล่ะ สงสัยเอ้าติดอะไรวะเนี่ย ได้อยู่นะตอนนี้สามธงเป็นของเราหมดเลยนะทุกคน เราจะเอาชนะด้วยธงนะทุกคนเราไม่ได้แพ้เสมอไปทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เข้าไหมเนี่ยเข้าไหมเข้าไหมโอ้โหยิงไม่ทันว่ะ แม่งเปิดเกาะ โอ้ตายเหมือนกันนี่ว่ะนึกว่าจะอึดถึกทนนะฮะ คนคนนี้มันช่างโหดร้าย เฮ้ยเฮ้ยมันยึดธงว่ะเฮ้ย เอ้าได้คิวว่ะ มาโชว์ช่ำโชว์ช่ำมาโชว์ช่ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้หนีไม่พ้นว่ะ วันนี้ผมกลับมาเล่นนะผมกลับมาเล่นโชว์เลยนะกด Like คลิปนี้นะกด Like ให้เยอะๆเลยนะทุกคนกด Like ให้โลกสะเทือนเลยนะทุกคน ผมอุตส่าห์กลับมาเล่นนะผมอุตส่าห์กลับมาเล่นโชว์นะวันนี้ อุตส่าห์กลับมาโชว์ช่ำให้ดูนะทุกคน กด Like นะกด Like ให้ผมด้วยนะกด Like ให้ผมด้วยนะ ผมไม่กล้าลงเลยว่ะทุกคน มันมีไอ้นั่นอยู่อะ อุ้ย เอาจากไหนอีกวะ ข้างหลังเหรอ โอ้โห สไนนี่มึงยิงทะลุเกมเลยปะเนี่ย ยิงจาก Blitz Brigade ไปเวกัสเลยปะวะ ทำไมมึงยิงได้ไกลจังวะที่หาย ทุกคนทุกคนผมเจออยู่คนหนึ่งว่ะ เอ้าไม่ทัน ทุกคนผมจะไม่ออกห้องนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหาห้องไม่เจออีก ผมจะเล่นจนกว่า ทุกคนไม่จะไปหมดอะ ตอนนี้แม่งมีอยู่ สาม วี เอส สอง ว่ะ ได้อยู่นะทีมผม ทีมผมมีสามได้อยู่ ผมจะเล่นจนกว่า มันจะไม่มีคนเล่นอะ เอาง่ายๆ เราชนะด้วยปืนไม่ได้ทุกคน เราจะชนะด้วยธงนะทุกคนเป็นไง ความคิดผมเป็นเลิศนะฮะทุกคน ได้ป่าวะธงนี้ ธงนี้ได้ป่าวะ เฮ้ย โอ้โห โดนอีกแล้ว แม่งโดนแต่ first blood เลยปะเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่อีกแล้ว คนดีคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือแม่งโกงนะทุกคน อุ้ย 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 มันน่าจะเห็นผมมาแหละ ผมว่าผมต้องรีบหลบอะ มันอยู่ฝั่งนู้น มันอยู่ฝั่งนู้น เอ๊ะ อยู่ไหนวะ ผมแยกสีไม่ออกแล้วตอนเนี้ย คือมัน มันเล่นเหมือนมันเป็นบั๊กอะทุกคน แล้วผมก็เริ่มแยกสีไม่ออกแล้วไม่รู้ว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมยึดธงก่อน เฮ้ย จากไหนวะ โอ้โห แรงจริง โห เพื่อนนั่งเก็บแรงจริงว่ะ เปลี่ยนกระสุนหน่อย เปลี่ยนกระสุนหน่อย โอเค นานนะแต่ได้อยู่นะทุกคน โอ้โห ยิงไม่เข้าทุกคน ทำไมแม่ง respawn นานจังวะ หวังว่ามันไม่ได้ใช้ jetpack บินขึ้นไปนะ โอ้โห นั่นไง แม่งบินขึ้นไปแล้วทุกคน อุ้ย ช่วยกันยิงได้ว่ะ โห ไม่ได้ช่วยเหลือเลย ไม่ได้ assist ด้วยทุกคน เฮ้ย แต่ได้อยู่นะ โอ้โห แม่งโดดลงมาพอดีเลยทุกคน โห ควันอย่างนี้ ตายแน่นอนทุกคน โอ้โห ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วเกมนี้ ผมบอกเลยชนะ ชนะรัวๆทุกคน ผมไม่ได้ปืนระเบิดพวกนั้นบ้างว่ะ แต่ว่ามันต้องใช้เพชรซื้อว่ะ ซึ่งเพชรนะมันต้องเติมมาทุกคน อุ้ย ใช่ป่าวะ อ๋อ พวกเดียวกับเรานี่ว่ะ มันต้องใช้ มันต้องใช้เพชรซื้อนะทุกคน ผมขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะ ทุกคนจะได้ไม่แบบ ไม่สงสัยว่าทำไมพี่ไม่ใช้ พี่ไม่เติมโหดๆเลยอะไรอย่างงี้นะ ผมช่วย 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 โอ้โห กูไม่น่าเข้าไปเสือกเลยทุกคน เนี่ยทุกคนผมว่า ทุกคนเห็น snipe เมื่อกี้ป่ะ ผมว่าเขาก็น่าจะไม่เติมเหมือนกันนะทุกคน ดูเขานะไม่น่า ไม่น่าเข้าไปยุ่งเหมือนผมอะจริงๆ คือเข้าไปยุ่งปุ๊บตายปั๊บเลยทุกคน <laughs> คือแม่งแบบ โอ้โห แม่งยิงกันเดือดจริงทุกคน ผมนี่แบบรอยึดธงอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยนะทุกคน เนี่ยดูทีมผมนี่ไปฝั่งนู้นนี่ ยังไม่ตายเลยทุกคน โอ้โห โอ้โห เอาอีกแล้ว ฝั่งนู้นมีแดงสาม เฮ้ย ฟ้าสามคน ฟ้าสาม ผมไม่กล้าออกเลยทุกคน เฮ้ยขอโอ้โหขอสักตัวไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยแม่งเอา snipe เก็บว่ะทุกคน เฮ้ยผมแกล้งยึดธงแม่งดีกว่า ได้คิวเว้ยไปแล้วกูไปละ กูไปละกูเห็น snipe แล้วอะขอโชว์เท่หน่อยแล้วกันทุกคน โหกูไม่กล้าเดินไปเลยทุกคน <laughs> ไม่กล้าเดินไปเลยทุกคน อุ้ยโอ้โหได้หนึ่งตัวทุกคนเฮ้ยปืนแม่งแรงจริงว่ะ เฮ้ยสงสัยต้องมี Blitz Brigade part สองแล้วมั้ง นะสงสัยมี Blitz Brigade part สองแล้วมั้ง ขอคนกด Like นะขอคนกด Like นะทุกคนช่วยกด Like นะผมทำ part สองนะผมทำ part สองจริงๆนะทุกคนใครอยากเห็นผมเล่น Blitz Brigade นะทุกคนผมจะกลับมา comeback นะทุกคน ด้วยปืนเนี่ยด้วยเป็น Gatling นี่แหละ โอ้โหปืนผมแม่งเปลี่ยนไม่ทันแม็กมันว่ะ แม่งแรงกว่าเรา เฮ้ยแม่งมี snipe อยู่ตรงนั้นนี่ว่ะโอ้โหทำไมผมมองไม่เห็นวะ ผมอยากได้ snipe มันมากเลยตอนเนี้ย snipe มันน่าจะเล่นแบบผมอะคือเล่นแล้วไม่เติมนะทุกคน แม่งเลยแบบว่าต้องหาที่หลบแบบดีๆเลยอะ โหแต่ธงแม่ง ธงแม่งเก้าสองละ คงไม่ทันแล้วแหละ ยังไงก็ชนะทุกคนแต่ว่าเราคงไม่ได้เก็บ snipe มันแน่นอนนะทุกคน ผมขอคิวสุดท้ายได้ไหมอะทันปะวะ ไม่ทันแน่นอนทุกคน เฮ้ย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 อื้อหือโชว์ช่ำเป็นไงล่ะโอ้โหสวรรค์แม่งสุดโอ้โห โอ้โหจบเกมพอดีทุกคน เออที่สองว่ะเป็นไงโชว์ช่ำเป็นไงแข่งเท่นะ ผมไม่เล่นตัวผมไม่เล่นกับพวกตัวโกงๆนะผมเล่นแบบ ผมเล่นกับสายฟรีด้วยกันนะทุกคน เป็นไงที่สองอ่ะคิวสามตายหก <laughs> ยังได้อยู่นะสกอร์ไม่ได้ขี้เหร่ทุกคนผมบอกเลยนะ ถ้าเทียบกับสายฟรีนะผมบอกเลยมารอบนี้ผมจริงจังนะฮะผมจะไปยึดธงแบบจริงจังนะทุกคน เป็น step นะทุกคนผมจะไปเอาธงฝั่งนู้นก่อนเพราะว่าธงฝั่งนู้นอ่ะ เออมันจะชอบมีตัวสีน้ำเงินอ่ะฝั่งน้ำเงินอ่ะมันจะชอบมายึดก่อนนะทุกคน ซึ่งผมจะมาเอาฝั่งนี้ก่อน ฟึบเอาแค่ขึ้นสักห้าสิบพอแล้วกันโอเคไปละ แค่นี้พอละไม่ต้องขึ้นเยอะหรอกทุกคน เฮ้ยเฮ้ย ฝั่งนี้มีคนไหม เอ้าไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวนี้มันจับด้วยเสียงไม่ค่อยได้แล้วทุกคน เสียงมันแยกแยะไม่ออกทุกคน มาถ้าเรายึดไอ้นี่ไม่ได้ทุกคนผมจะยึดธงมันเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งพี่ทำอะไรพี่ทำมันไปเลยเฮ้ยโอ้โห แล้วเสือกมาเกิดตรงนี้ด้วยนะทุกคนผมจะแพ้ไม่ได้ทุกคน ทุกคนให้ให้ให้โอกาสผมหน่อยผมขอวิ่งไปยึดธงก่อนทุกคนอย่ามายุ่งกับผมผมอุตส่าห์วิ่งติดขอบอ่ะเนี่ย น่าจะได้อยู่แล้วระหว่างนี้ เอ้า ตัวอะไรวะ เชี่ย มันไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โหสามธง ไม่เหลือธงว่างแล้วทุกคน เชี่ยแม่งโคตรไกลอะทุกคน งั้นผมไปเก็บ snipe ฝั่งนู้นก่อนนะทุกคน โห snipe แม่งแบบยิ้มแก้มเป๋อะผมว่าตอนเนี้ย สายฟรีก็อยู่ได้ทุกคน ผมว่า snipe ยิ้มแก้มเป๋ทุกคนตอนเนี้ย นี่ผมได้ยินเสียงแล้ว นี่อยู่ไหนวะ หืมแม่งไปละ กูยึดธงก็ได้วะ <laughs> ผมไม่ยุ่งดีกว่า คือตอนแรกผมไปยิงหลังกันเว้ยแต่ผมไม่เอาดีกว่า ผมขอหา snipe ก่อน แม่งอยู่ไหนวะ อยู่นี้ปะวะ ไม่อยู่ด้วย เฮ้ยสามธงเป็นของเราอะเอ้าธงกลางโดนยึดทุกคน เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อะไรวะน่ะ เอ้า สายฟรีอยู่ไม่รอดจริงๆว่ะผมกล้าพูดเลยนะเกมเนี้ย <laughs> เอ้ย ขอชนะด้วยธงเถอะ ตอนนี้มันมันคงไม่ให้ผมขอธงแล้วมันคงให้ผมขอโทษแทนแล้ว เอ้ย อุ้ย เอ้า โอ้โห แรงเกิน โห เข้าไม่ได้เลยว่ะทุกคน การต่อสู้มันแสนดุเดือดนะทุกคน โหนิดเดียวเองทุกคน ผมอยากเข้าอ่ะ เอ้า ได้ กูได้คิว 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 ขอ กูขอเต้นก่อน ขอเต้นก่อน โอเค ได้อยู่ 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 ผมไปละ ผมไปละ เฮ้ยเฮ้ยผมเจอ snipe เมื่อกี้ทุกคน อื้อหือเป็นไง ผมเก็บได้ทุกคน เป็นไง ว้า double kill อะทุกคน มันรอยิงผมไม่แหละ ผมรู้ละ เพราะว่าผมเป็น โอ้โห นั่นไง ว่าละ ผมเป็นสายฟรีไง ถ้ายิงสายฟรีจะได้เปรียบกว่า เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ทุกคน มันเหมือนมันจะกำจัดตัวปัญหาไปหนึ่งตัวเต็มๆเลยทุกคน สามธงเจ็ดสิบเจ็ดแล้วตอนนี้เฮ้ยแปดสิบแล้วทุกคน ชนะด้วยปืนไม่ได้ก็ชนะด้วยธงนี่แหละ เป็นไง สมองความความคิดปัญญาของเรา แม่งอย่างเทพอะทุกคน โอ้ยแรงจริงทุกคน อุ้ย ฝั่งนู้นมี เฮ้ยแปดสิบเก้าทุกคน โดนแล้ววะ โอ้โห ไม่ทันวะ เฮ้ย ปืนฉลามมาใหม่เหรอ สวยว่ะ โอ้แต่ผมไม่มีเงินซื้อแล้วว่ะ สามแสนหก ผมมีอยู่ ผมมีอยู่เก้าหมื่นมั้งรู้สึก เฮ้ย เก้าสิบห้าแล้วทุกคน ชนะได้เปล่าวะเนี่ย ผมเริ่มเก่งๆแล้วทุกคน ต้องยึดธงไหนก็ได้สักธงนึงอะ ฝั่งมันแม่งมีสองธงแล้วว่ะ ขอหน่อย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  ขอหน่อยขอหน่อยอุ้ยเรียบร้อยจบพอดีทุกคนที่สามป่าวะเฮ้ยไม่ใช่น่าที่สองมั้งรู้สึกเอ้ย น่าที่สี่แหละผมว่าผมจะไม่ผิดนะโอเคที่สี่ที่สุดท้ายเลยทุกคน อ่ะอีกตาหนึ่งแล้วกันทุกคน ส่งท้ายหน่อยถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกนะช่วยกด Like ช่วยกด Like ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำ part สองให้นะถ้าคนคนที่อยากให้ผมเล่นจริงๆนะเกมเนี้ย ผมตั้งใจอยู่แล้วแหละว่าผมจะกลับมา comeback นะทุกคน ช่วยกด Like ผมหน่อยนะ ฝากกด Like เยอะๆเลยนะทุกคนกด Like เป็นกำลังใจให้ผมเลย จะบอกกด Like ไม่เสียตังค์นะทุกคนกดได้กดได้ ช่วยๆกันหน่อยนะทุกคน จะได้ดูเกมแบบนี้กันนะรำลึกเกมเก่าอะทุกคน ตายปะวะตายดิผมตายอยู่แล้วล่ะโอ้โหเนี่ยไงกูว่าละ ทำไมหมอมันขึ้นมาอยู่บนนะอ๋อ Demolisher เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสไน ระยะยาวด้วยมา ระยะเห็นผลว่ะ ได้เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวเราขึ้นบ้างเดี๋ยวเราขึ้นสไนบ้าง เอาค้างฮัลโหลค้างทุกคน ค้างว่ะ โอ้ทุกคนค้าง อุ้ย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  เปิดมาก็ตายทุกคน หลังจากที่ค้างแล้วทุกคนผมได้เข้าห้องใหม่แล้วรีห้องแล้วเรียบร้อยปืนไฟไปแจมหน่อยดีกว่า เอ้า โอ้โหตกใจหมดเลยเพื่อนเรานี่ว่ะเปลี่ยนฝั่งเฉยเลยทุกคน แต่ได้อยู่ได้อยู่ เอานี่เดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ ผมจะให้ชนะนะทุกคนหกสิบกับหกสิบหก หกสิบหกต้องชนะไปหกสิบแปดแล้วทุกคน มันเห็นผมเปล่าวะ ไม่รู้อะมันคงไม่เห็นแล้วมั้งกูยึดละ มึงเล่นเป็นไปมึงเล่นกันไป เอ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โหนึกว่าเมื่อกี้ไม่เห็นกูที่ไหนได้แม่งมีเพื่อนมาซ้ำหลังนี่หว่าโอ้โหโคตรเซ็งเลยทุกคน โคตรเซ็งเลย ขอซ้ำบ้างเหอะขอซ้ำบ้างเหอะกูขอซ้ำบ้างเหอะกูอยากซ้ำมานานแล้วฮัลโหลขอซ้ำบ้างเหอะกูอยากซ้ำมานานแล้วกูขอโชว์เทพหน่อยเป็นไง มีข้างบนหนึ่งคนผมขอขึ้นไปซ้ำหน่อยทุกคนผมไหนๆผมก็เกือบตายทุกคน อยากซ้ำมานานแล้วทุกคน โอ้โหแม่งขึ้นโคตรเร็วเลยทุกคน ขอซ้ำหน่อยขอซ้ำหน่อย เอาไปไหนแล้ววะ โอ้โหขึ้นขึ้นลงลงอะไรของมึงวะเนี่ย เอาไปไหนแล้ววะโอ้โหตายอีกโดนหลังยิง ทุกคนผมจะบอกว่าห้องเนี้ยห้องเดียวกับห้องห้องเมื่อกี้แหละ แต่แค่เมื่อกี้ของผมมันค้างเฉยๆนะทุกคน โอ้โหเก้าเก้าแล้ว ไม่ทันว่ะเมื่อกี้มันอยู่ฝั่งแดงอะถ้าอยู่ฝั่งแดงป่านนี้ก็ชนะไปแล้วทุกคน โอเคทุกคน วันนี้ขอ เท่านี้ก่อนละกันเนาะ ถือว่าเป็นการกลับมาเล่น comeback นะครับ แบบสุดพิเศษ exclusive สุดๆเลยสำหรับปีนี้นะทุกคน ก็คือถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะ ช่วยกันกดหน่อยนะทุกคน ผมไม่ได้ comeback อีก part สองนะฮะ เผื่อใครสนใจอยากให้ผมเล่นจริงๆนะทุกคนช่วยกันกด Like ให้ผมเยอะๆเลยนะ ช่วยกันกระทืบไปเลยนะทุกคน วันนี้ก็เล่นเซิร์ฟนะทุกคน ถือว่าหวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขนะครับ สนุกกับการดูคลิปของเรานะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปเท่านี้ก่อนละกันนะผมบ๊ายบายไปแล้วครับ สวัสดีครับ